ว่ามาตรการชุดนี้ที่ออกมาคงจะเป็นมาตรการระยะที่1นะครับก็คือมุ่งสู่การลดภาระเรื่องตลาดก่อนนะครับซึ่งการแข่งชาติมีตลาดทั้งหมด 93 แห่งนะครับมีผู้ค้าทั้งหมดประมาณ 9,900 กว่าแผงนะครับ และมาตรการที่2ที่ออกมาก็คือมาตรการที่หากว่ามีผู้ที่ ติดค้างค่าเช่าต่างๆกับการแข่งชาตินะครับอย่างที่ท่านผู้ว่าการได้เรียนให้ทราบประมาณ 88,000 รายในช่วงนี้การแข่งชาติเนี่ยก็จะยกเว้นค่าปรับต่างๆครับซึ่งรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ว่าการนะครับเป็นผู้ให้รายละเอียดนะครับเพราะว่าลักษณะสัญญาต่างๆที่มีอยู่กับการแข่งชาติเนี่ยจะแตกต่างจากสัญญา กับธนาคารนะครับซึ่งมันจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับเดี๋ยวในส่วนตรงนี้ผมขอให้ท่านเป็นผู้แถลงกันละกันนะครับ แต่ในส่วนของคณะกรรมการการแข่งชาติอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าเรามีมติออกมา2เรื่องนะครับเรื่องที่1ก็คือ ก่อนที่มารับตำแหน่งนะครับในงบประมาณปี 2563 เนี่ยคณะกรรมการได้รับจัดสรรงบประมาณให้ไปดูงานต่างประเทศนะครับทางคณะกรรมการก็มีมติเป็นเอกฉันท์ขอคืนงบประมาณนี้ทั้งหมดทั้งก้อนนะครับให้กับทางฝ่ายบริหารของการแข่งชาติและนำงบประมาณนี้ ไปช่วยเหลือประชาชนทั้งหมดนะครับโดยให้ทำรายงานการใช้งบประมาณรายงานต่อคณะกรรมการเป็นระยะครับ แต่อย่างที่เรียนนะฮะว่าจะเป็นมาตรการชุดที่1นะครับถ้าหากว่าไม่เพียงพอก็คงจะมีมาตรการออกมาเป็นระยะครับเดี๋ยวในรายละเอียดขอให้เป็นทางท่านผู้ว่าการนะครับเป็นคนให้รายละเอียดนะครับแต่ว่า อย่างที่เรียนก็คือว่าอย่างในส่วนของตลาดทั้งหมดที่อยู่ในภายใต้การเคหะก็จะได้รับการลดราคาค่าเช่าแผงนะครับ 20% นะครับผู้ที่มาเช่าตลาดกับการเคหะ และนำไปเช่าปล่อยเช่าต่อแผงย่อยก็ต้องลดราคาต่อ จากที่การเคหะลดให้ ต่อไปนะครับซึ่งเราคงมีมาตรการติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดครับเพื่อให้ประชาชนได้ประโยชน์ที่สุดครับ
ต้องเรียนว่าพี่น้องที่ประสบความเดือดร้อนนะครับที่เป็น เกี่ยวข้องกับชาวชุมชนของการเคหะเนี่ยคิดเป็นจำนวนที่มากมากพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเรามีทั้งหมดชุมชนทั่วประเทศเนี่ย720ชุมชนนะครับแล้วก็ จำนวนหน่วยนะครับหน่วยอาศัยของเรานี่ประมาณ 730,000 หน่วยเนี่ยพี่น้องที่อยู่ในชุมชนเราก็หลายล้านคนนะครับเพราะเนี่ยในส่วนหนึ่งที่เราจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนเรื่องแรกก็คือการที่เราจะมีมาตรการในการลดค่าเช่าแผงค้าของเรานะฮะซึ่งจะเห็นว่าผู้เช่าแผงค้าของเรานี่มีจำนวนมากนะครับทั่วประเทศเนี่ยเรามีตลาดหรือแผงค้าประมาณ93แห่งนะครับแล้วก็ แผงทั้งหมดเนี่ยเกือบหมื่นแผงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการนี้เราก็จะทำโดยการลดค่าเช่าทั้งหมด แผงค้าทุกประเภทเลยนะครับที่เรามี3ประเภทก็คือแผงค้าประเภทตลาดใหญ่นะครับแล้วก็ตลาดนัดนะฮะแล้วก็ตลาดพวกถาวรเนี่ยที่มีหลังคาเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยจำนวนประมาณเกือบหมื่นแผงค้าเนี่ยเราจะลดค่าเช่าให้ในช่วง3เดือนนี้ประมาณ 20% ของค่าเช่าเดิมนะครับซึ่งก็คงจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนไปได้นะครับอีกส่วนนึงก็คือที่เราจะยกเว้นค่าปรับนะครับค่าปรับในการ ที่เขาค้างค่าเช่านะครับหรือค่าเช่าซื้อในช่วง3เดือนนี้เหมือนกันนะครับเมษาถึงมิถุนาเนี่ยนะครับซึ่งคิดเป็นจำนวนหน่วยที่มีธุรกรรมกับเรานะครับในส่วนของค่าเช่านะครับประมาณ 88,000 รายนะครับซึ่งก็คิดว่าส่วนนี้ก็จะช่วยพี่น้องประชาชน ที่ชำระค่าเช่าซื้อกับค่าเช่าของเราให้ได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นได้นะครับในช่วงนี้นะครับส่วนมาตรการที่ เราจะ ทำภายในของการแข่งชาติเองเนี่ยก็คือมาตรการที่มีการเหลื่อมเวลาในการทำงานนะครับแล้วก็อีกงานก็คือให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยสามารถไปปฏิบัติงานที่บ้านได้ที่เรียกว่า work from home เนี่ยนะครับซึ่งดูแล้วการทำงานของเราก็คงจะไม่สะดุดอะไรนะครับเพราะเราก็คงจะมีระบบเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยช่วยทำให้การสื่อสารมันสะดวกขึ้นครับงานก็คงจะราบรื่นเหมือนเดิมนะครับครับระยะเวลาที่ช่วยเหลือในช่วงนี้นะครับก็เรากำหนดเป็น3เดือนนะครับเมษาถึงมิถุนายนนะครับซึ่งคิดว่า ลูกค้าของเราที่ได้รับประโยชน์จากมาตรการนี้น่าจะร่วมประมาณ 200,000 กว่ารายนะครับต้องเรียนว่าในมาตรการ ผู้อยู่อาศัยชุมชนเราเนี่ยเรามีการรณรงค์ไปหลายเดือนแล้วนะครับในเรื่องความให้ระมัดระวังนะครับแล้วก็ ให้ความร่วมมือในการป้องกันการแพร่ระบาดของ โรคหวัดโควิด -19 นี้นะครับแล้วก็จะมีการติดตั้ง จุดคัดกรองนะครับมีการตรวจอุณหภูมินะครับแล้วก็มีการให้ล้างมือมีการแจกเจลล้างมือไปที่ชุมชนด้วยนะครับและที่สำคัญคือตอนนี้เราฝึกอาชีพชุมชนด้วยนะครับให้ชาวชุมชนเนี่ยทำหน้ากากอนามัยแล้วก็ทำเจลล้างมือขึ้นมานะครับซึ่งคิดว่าก็จะช่วยให้ชาวชุมชนเนี่ยได้รับความสะดวกแล้วก็ปลอดภัยจากโรคนี้ได้มากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นมาตรการที่จะทำให้ทุกคน ได้รับความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ก็อยากให้กำลังใจทุกคนนะครับว่าตอนนี้มันเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นกับ ประเทศนะครับแล้วก็รวมทั้งโลกด้วยนะครับถ้าเราให้ความร่วมมือกันมีกำลังใจให้กันเนี่ยผมว่าเราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับคือต้องเรียนว่า กระทบหลายเรื่องเหมือนกันนะครับในเรื่อง กำไรของเรานะฮะผลการดำเนินงานของเรานี่ก็อาจจะลดลงบ้างเพราะว่าเราก็การงบประมาณบางส่วนเนี่ยมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมากขึ้นนะครับแล้วก็การขับเคลื่อนงานไปข้างหน้าเนี่ยบางส่วนก็อาจจะสะดุดเนื่องจากการประชุมเนี่ยมันอาจจะประชุมได้ ไม่สะดวกเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ต้องเรียนว่าถ้าเราสามารถปรับรูปแบบการทำงานให้สอดคล้องนโยบายรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นการเหลือเวลาทำงานแล้วก็ work from home เนี่ยผมคิดว่าผลกระทบคงไม่รุนแรงมากเท่าไหร่นี่คงต้องอยู่ที่มาตรการของรัฐบาลนะครับว่า ถ้าออกมาตรการ เรื่อยๆนะครับแล้วก็จะทำให้ ความรุนแรงมันลดลงเรื่อยๆนะครับ